นี้จะพาลูกไปเล่นกับมีพี่และน้องอีก 4 คน วันนี้ลูกๆจะประลองสกีกันด้วยอะ
3 2 1 Action
ลานสกีกลายเป็นลานกลิ้งไปแล้ว สวัสดีค่ะ
โหแบบ exciting มากเลยแบบมันแบบ exciting เพราะไม่เคยสกีอ่ะ ไม่ได้เบรกเลย แล้วก็เหมือนฉันร้องไห้เลยอะตกสองครั้งชิลินจะตก เราชนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแม่จะพาลูกๆมาสานฝัน เพราะว่าลูกอยากเล่นอะไร อยากเล่นสกีมากใช่ไหม เขาบอกว่าที่นี่มีลานสกีนะ แต่ว่าที่พิเศษคืออะไรรู้ไหมครับ มามีจะพาลูกไปเล่นกับ มีพี่และน้องอีก 4 คน แบบ คล้ายๆบ้านเราเลย บ้านเราก็คือสี่ชิใช่ไหม แต่เราจะพาลูกไปเจออีก 4 คนใครเอ่ย
ได้รู้แล้ว
ต้ารู้แล้วเหรอ แอบ spoil หน่อยได้ไหม อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเจอกับอีกบ้านนึง เรานัดกันมาเล่นสกีด้วยกันนะคะ วันนี้ลูกๆจะประลองสกีกันด้วยอ่ะ
แล้วบ้านนั้นก็คือบ้านฮิชามชิมี่
ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปเจอใคร เร็วลูกไปเร็วเรา late แล้ว เรานัดเขาไว้เร็วรีบไป รีบไปค่ะ นี่ไงตรงนี้เลย สกี 365หุยดูเป็นลานสกีแบบว่าใหญ่มาก ดูสิ ฮะ ชิลินถามมามีตั้งแต่เช้าว่าที่กรุงเทพมันมี
Mommy?
snow ด้วยหรอ มันมีหิมะตกด้วยหรอ
3 2 1 Action ก็จะมี snow จริงๆ แต่ว่าเขาหลอกเรา ใช่ At least เขาก็ต้องเอา fake ice มาวางก็ได้แล้วเหรอทำไมเขาต้องใช้ grass อ่ะ มันไม่เหมือน real snow แต่ว่ามันก็สนุกมากเลย
ดูลูกฉัน ดูสิ นี่ดูลานสกี ลานสกีกลายเป็นลานกลิ้งไปแล้ว กลายเป็นลานกลิ้งไปแล้ว <laughs> ชิต้าชิโน่ลงมา สวัสดีค่ะ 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 ใช่ นี่ไง พี่สี่อ
สี่ตัวรายงานตัวหน่อย
เราชื่ออะไรคะ
อันนี้อะไรคะ
อาเก
อันนี้อะไรครับ
อาเก
อากูอันนี้พี่
พี่ออก้านักเจ็ตสกี พี่ออกัส วันนี้เดี๋ยวเราเล่นสกีกันนะ
ได้เลย
โอเคไหม
บ้านนี้เล่นไม่เป็นนะ
ยังไม่เคยเล่นใช่ไหมแม่ยังไม่เคยเล่นเหมือนกันนี่สองสาวก็ยังไม่เคยเล่น เดี๋ยวรู้เรื่องได้ฝึกเล่นด้วยลูกเดี๋ยวเล่นแล้วติดใจแน่นอน อ่ะเดี๋ยวเราให้เด็กๆลองเตรียมตัวก่อนเนาะไปใส่อุปกรณ์ก่อน โอเคชิลินลองยืนซิลองเดินซิ ได้ไหมคะ Good good ได้ แค่นี้ก็สนุกแล้วเนาะ
ก็มันแบบ สนุกก็ไม่ยากก็สนุกอยู่นะแต่มันไม่ค่อยเหมือนแบบสกีใน real life
โหแบบ exciting มากเลยแบบมันแบบ exciting เพราะไม่เคยสกีอ่ะ
สนุกมาก
ดีไหม
สองเก่งมาก
ทำท่าพิซซ่า เหมือนไปเจแปนเลยเนาะ โอป้าจะเล่นสกีละ สนุกไหมครับ ไอ้ยา ล้มเหรอลูก อ๋อกลัวใช่ไหม ค่อยๆ ออกก่อนเนาะดูพี่ก่อนดูพี่ก่อน ดูพี่ก่อนเราตัวเล็กอยู่ ดูพี่ก่อน สองคนนั้นคือใจรักมากสองคนนั้นชอบเล่นมาก สองเด็กชายคือมีความมีใจรักอยู่แล้วชอบเล่น ชอบเล่นเป็นทุนเดิม
มันมีหนึ่งครั้งที่ชอบไปญี่ปุ่นแล้วก็ชอบไป straight เลยอะ scary มากไม่ได้เบรกเลยแล้วก็เหมือนฉันร้องไห้เลยอะ
ทำไมอะเพราะมันหยุดไม่ได้
ใช่
รู้สึกจะเบรกเป็นใช่ไหมทางชิลลี่เลยโอ้ยเก่งมากเลย
ตกสองครั้ง
ล้มเลยนะ ตอนที่มันสไลด์เราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยสไลด์ลงมาตอน feeling ตอนที่
เราจะตาย
ลง
ที่ลินจะตก พวกเราอยู่แล้ว ชิโน่ย้อนเล่นนานกว่า
อะไรอะคุณ
น้าพลอยขอโทษ
ทำไมอ่ะมันทำไมอ่ะ
น้าพลอยขอโทษน้าพลอยชวนหนูมาเล่นเนี่ย
จะออกไหมจะลองอีกทีนึง
น้ำมันรู้สึกผิดเลย
มา ไปกินข้าวมันไก่ไป
ไปกินข้าวมันไก่ เย็นไปโกรธน้าพลอยเนาะ เรามาเล่นสกีกัน
ไม่เป็นไรรอดู
รอดูหนูเล่นอยู่ตอนที่นี่ที่ลินเล็กๆก็เล่นไม่ได้
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
พี่กูดเก่งพี่กูดเก่งมาก
ทุกงานเลย
ไม่ take break
ยิ้มได้นะ อีกทีไหม อีกทีไหม
ถ้าทุกคนก็โอเค เอาเก็ตน่ารัก
แต่ละสีอกับสีชี้มีความสามัคคีกันยังไงง่ายๆเหมือนเกมชิงบอลนั่นแหละรู้จักเกมชิงบอลไหม
แชร์บอล
เพราะแชร์บอลรู้จักแต่แชร์บอลไหมลูก เออนั่นแหละแค่เดี๋ยวเราจะมีคนเล่นอยู่ข้างในใช่ไหมแล้วก็โยนลูกบอลให้ลงห่วงแค่นั้นเลยใครทำได้ ใช่ อยู่ข้างในนี่นะ2 นาที เกมหยุด ไปไม่พอ
เอาก้าขยับได้นะครับ ขยับช่วยน้องได้ โอเคพร้อมที่
Round one.
ไม่เป็นไรค่อยๆ
ตั้งใจนับลูกนะ
4แล้ว5 6 7
เอาไป
ไม่เป็นไรนี่แหละมา เอานี่แหละ
ใช่ไหม ใช่
เมื่อกี้หกแล้ว
Are you ready?
เมื่อกี้ศูนย์เลยใช่ปะ อะไรนะ ศูนย์เลยไม่เป็นไร
เหลืออะไร
เห
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งพี่จูนใส่ไปลูกนึง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ขยับให้น้อง
ที่หน่อยลูกเออ
ยืนดูริมริมแบบ
วางแผนเตรียมกันได้เลยนะ จะทำยังไง
ออยู่ตรงพี่ตึกได้นะลูก
ไม่อยู่นี่
ขอบคุณเพื่อนยัง อันนี้วางไง
เขาเตรียมกันอยู่เขาเตรียม
ไม่มีอะไร
สามัคคีมากเลยอ่ะ
ไม่มีใครครับ
เต็มที่นะลูกเอาให้ได้เยอะที่สุด เออ เอาแชมป์นี้กลับเชียงใหม่ให้ได้เลยนะ
พร้อมแล้วครับ
สีชี้พร้อมไหมลูก พร้อมแล้วเอาเลยนะ อ่ะ 1 2 3เริ่ม เอาเลยเร็วเร็วเร็ว เลย เลย เดี๋ยวเรียกแม่มาคุยก่อน ไม่ได้นี่อย่างนั้นอ่ะหอยหลอด เอาใหม่เลย ทีละลูกทีละลูก ไปแล้ว โอ้ยไม่น่านะเมื่อกี้เขาบอกเตรียมกันไม่บอกว่ามีอะไร
ไม่มีอะไร
สามัคคีมากเลยอ่ะ ทีละลูกคนเก่ง
แต่เห็นมีบางคนคิดแผนนะที่เทบอลทั้งตะกร้าให้ชิโน่ใครคนคิดแผน
ได้
ชิต้าคิดเหรอชิต้าขี้โกงสิที่เท
แต่ตอนสุดท้ายเขาให้เราเทออกแล้วทำใหม่
ทำไม
พร้อมไหม1 2 3
ไปเลย
Go go go
ถือตะกร้าเลย
Go go
เย้ go guys ชิโน่ลงได้นะลูก ชิโน่ลงได้เลยนะ เดช่วยได้นะ โอเคไปช่วยเขาได้ไงอะเดช่วยได้นะ ระวังนะลูก 5 4 3 2 1หมดเวลา ไม่ต้องรับให้เขาไปเลย ให้เขาไปเลยนะ
แล้วตอนที่เล่นเกมแชร์บอลในตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ Shita, can you be quiet?
ถ้าเสียงเขา
Shita.
So they told you to start.
Oh, okay. ก็ชิโน่กับชิต้าชิลิชิลินก็ชนะ by like the whole thing.
เราชนะ
เจอชนะกับชิต้าชิลี
สบายสบายเลยใช่ไหม
ใช่สบายสบายเลย
สนุกไหมลูก
สนุกครับเล่นอีกก็ได้นะ
สนุกไหมคะ เล่นอีกก็ได้หรอ เอาสิ เอาสิ อย่างนี้
ให้เขาเล่น
ให้นะจูนไปเชียงใหม่ด้วยได้ไหม
ได้
ได้ไหมไปนอนที่บ้านด้วยได้ไหม ได้ไหมจริงนะ
10เต็ม10
10
10ครับ
เต็ม10เลย
ใช่ ไปที่ญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่ที่
โอเค
โอ้โห วันนี้เด็กๆเล่นกันสนุกมากเลยเนาะแม่ยังไม่ยอมหยุดเล่นเลย
สนุกมากมีทุกอย่างทั้งหัวเราะร้องไห้ทั้งอู้ตายแล้วเด็ก8คนอยู่ด้วยกันสนุกมาก
เออ เด็ก 8คน โรงเรียนอนุบาลย่อมๆ สนุกสนานมาก ฝากติดตามคลิปนี้ด้วย แล้วก็ติดตามคลิปที่ช่องแม่ด้วยช่องแม่จูนด้วย
ค่ะ ได้เลยค่ะก็ฝากช่องเปิ้ลนาคร Channel นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีของเราอีก เดี๋ยวมาเจอกันว่าเปิ้ลนาคร Channel X กับพลอยชิดจันทร์
ไปที่เชียงใหม่บ้างเนาะไปเที่ยวเชียงใหม่บ้าง
ค่ะได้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 
รอบหน้า EP หน้าเจอกันเชียงใหม่
ใช่ปิดเทอมแล้วด้วย
เดี๋ยวไปเจอกันเชียงใหม่
ไปต้องขอบคุณน้องพลอยด้วยนะคะแล้วก็
ได้ชวนมาเล่นด้วยกัน
รู้จักกันตั้งนานตั้งนานเพิ่งจะได้มาเล่นด้วยกันเนี่ย
แต่ว่าเล่นด้วยกันบ่อยๆ
ค่ะ
เจอกันนะ บ๊ายบายครับ
เย้